เรื่องเย็นบ้างนะครับเรื่องของการพยายามเสนอกลุ่มป่าแก่งกระจานให้เป็นพื้นที่มรดกโลกอีกแห่งหนึ่งทางธรรมชาติของไทยนี่นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของความพยายามในการเสนอแล้ววันนี้คุณPaKaWaT
ค่ะ
Chomsri เนี่ยพาลงไปที่บ้านโป่งลึกบ้านบางกลอยกลางป่าแก่งกระจานเลยครับอยากจะไปดูว่าความขัดแย้งระหว่างคนที่อยู่ในพื้นที่ป่ากับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่บอกว่ามีการอยู่กระทบกระทั่งกันแล้วก็ถูกเพ่งเล็งว่านำพาไปสู่การบริหารจัดการที่ไม่ถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชนนั้นเป็นยังไงติดตามจากรายงานตอนสุดท้ายครับ
ลึกเข้ามากลางป่ากว่า 30 โลจากหน่วยพิทักษ์เขามาเร็วล่องตามแม่น้ำเพชรบุรีก็เป็นที่ตั้งของบ้านบางกลอยและบ้านโป่งลึกนะครับซึ่งเป็นบ้านใจกลางป่าของป่าแก่งกระจาน ทั้งสองบ้านนี้เป็นปัญหาที่คณะกรรมการมรดกโลกตั้งคำถามเกี่ยวกับทางการไทยในเรื่องของการจะจัดตั้งผืนป่าเป็นมรดกโลกนะครับว่าการจัดการระหว่างคนที่อยู่ในป่าแก่งกระจานจะเป็นอย่างไร เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านบางกลอยบ้านโป่งลึกตำบลห้วยแม่เปรียงริมแม่น้ำเพชรบุรีกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักมีเรื่องราวการผลักดันคนที่อีกฝ่ายอ้างว่าใช้ความรุนแรงอย่างไร้มนุษยธรรมแต่อีกฝ่ายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐยืนยันทำถูกทุกขั้นตอนแต่มีเด็ดขาดบ้างกับบางกลุ่มคนที่ยังคงบุกรุกแผ้วถางป่าและล่าสัตว์
เดิมเนี่ยเวลามี ปัญหาตกสุขภาพอนามัยนะครับอัตราการตายสูงมากนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเลยมี พอมาอยู่ที่โป่งลึกบางกลอยนะครับโรคภัยไข้เจ็บด้วยได้การรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับเด็กๆได้รับการดูแลอย่างทันท่วงทีได้รับการศึกษานะครับมีความรู้นะครับสามารถมาใช้ชีวิตในสังคมสมัยใหม่ อันนี้อาจจะไม่ต้องการแต่ว่ามันก็ต้องปรับตัวถ้าเราใช้สังคมแบบเก่านะครับคือนั่นคือการหาของป่าล่าสัตว์ตัดไม้ แล้วสังคมเรารับได้ไหม เราสังคมคนพื้นล่างเรารับได้ไหมก็จะมีข้อเรียกร้องจากพื้นล่างอีกเหมือนกันว่าทำไมไม่จัดการปัญหาเหล่านี้
แต่ทว่าเมื่อถามถึงมรดกโลกจกพชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยบอกว่าไม่รู้จักแค่ต้องการการแก้ไขเรื่องที่ทำกินได้ปลูกพืชที่กินได้ส่วนตัวเองก็ทำงานรับจ้างรายวันในตัวอำเภอ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเขาก็อยากให้มีเหมือนกัน อยากให้เป็นแบบนี้นะครับแต่เป็นที่อยากให้ จบแล้วก็จะให้ชาวบ้านได้มีที่ทำกินกันแบบนี้
อีกมุมมองคือโบลาลามิมิชาวกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยที่ตัดสินใจทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าเหมือนมีความต้องการจากคนภายนอกให้ชาวบ้านมีปัญหากับเจ้าหน้าที่โดยตัวเองก็ยอมรับว่าการทำงานให้รัฐทำให้เกิดอคติบ้างกับคนบางกลุ่ม
ที่ผมได้เข้าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ผมกลับมาในหมู่บ้านที่เขามุมมองที่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ดีแล้วก็ ทาง ด้านอื่นที่เข้ามาคุยกับชาวบ้าน เขาไม่ได้เข้าถึงเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้ามาเป็น ตัวช่วยเหลือกับทางหมู่บ้านแล้วก็ ให้เขาเข้าใจครับ ในสิ่งเหล่านั้นคือ ที่ผมเป็นตัวแทนคือ ผมก็อยากให้เขาได้พัฒนาหมู่บ้าน โดยที่ว่าไม่ต้องไปล่าสัตว์ตัดไม้อยู่หรือทาง ไร่เลื่อนลอยอยู่ครับแบบนี้ครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐได้พยายามแปรเปลี่ยนอาชีพจากการหาของป่าในเขตอุทยาน ซึ่งโบลาลาแม้จะมีรายได้ไม่มากต่อเดือน แต่ก็ทำงานอย่างภาคภูมิใจในชุดลายพรางผืนป่าณัฐพล พรหมสอนถ่ายภาพ PaKaWaT Chomsri โมโน 29 รายงาน
Mono 29 Motion Non-Stop Channel.